วางเลย
เออวางได้
จะลืมไหมเนี่ย
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวเตือน
อามินจ๋าวันนี้มาร่วม ส่งพี่อ๋อมเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นความผูกพัน
ก็หลังจากทราบข่าวก็พยายามจะมาให้เร็วที่สุดค่ะก็มาวันที่สอง
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าตกใจแล้วก็ ตอนที่ทราบข่าวก็มีคนโทรมาบอกตอนเช้าเช้าวันนั้นเลยค่ะแล้วเราก็ตกใจแล้วก็ ก็นิ่งๆไปแป๊บหนึ่งเลยจำได้ว่าความรู้สึกคือ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ค่ะเพราะเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่อ๋อมสามเรื่องอะเรื่องละปีก็เกือบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นพี่ที่เราร่วมงานด้วยคนหนึ่งที่ ที่ก็ค่อนข้างรู้จักกันเยอะเลยค่ะ
จากที่สัมผัสพี่ชายคนนี้เขาเป็นคนยังไงบ้าง
ก็สำหรับมินพี่อ๋อมก็เป็น ถ้าในฐานะนักแสดงก็เป็นมืออาชีพมากในเรื่องของการทำงานค่ะมาทำงานเต็มที่แล้วก็ทุ่มเท อืม รู้สึกเหมือนกับเขาไปเร็วเกินไปอะค่ะคือเป็นคนดีมาก
ที่ผ่านมาได้ติดตาม ข่าวคราวพี่อ๋อมบ้างไหมเกี่ยวกับการป่วยของเขา
พอทราบว่าพี่อ๋อมป่วยจริงๆก็จริงๆก็ส่งใจส่งแบบ ส่งเขาเรียกว่าอะไรส่งใจไปให้เขาอะค่ะว่าขอให้หายเพราะว่าคือเราในภาพความทรงจำของมินคือพี่อ๋อมจะตัวใหญ่และแข็งแรงมากแล้วมินก็จะตัวเล็กๆแล้วเวลาเข้ากันก็จะเหมือนแบบ เราจะรู้สึกว่าเขาแข็งแรงตลอดเวลาค่ะแล้วเราไม่เราไม่คิดว่า มันจะป่วยแบบจริงจังขนาดนี้เรารู้สึกว่าเขาต้องหายแน่ความรู้สึกของเราอะค่ะแต่เราไม่คิดว่ามันจะ ไปแล้วไปเลยอะไร
ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่คุณ
เมื่อกี้ก็ตอนเข้างานก็มีโอกาสค่ะก็
ครอบครัว
พยายามไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าพอพูดแล้วก็จะ มันก็จะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แสดงความเสียใจค่ะ
อืม อยากจะบอกอะไรกับพี่อ๋อมเป็นครั้งสุดท้ายไหมสำหรับวันนี้ที่เรามาส่ง
ก็สำหรับมินก็ มันคงเป็นวันสุดท้ายที่เรามาส่งพี่ชายคนนี้เดินทางไกลอะนะคะก็ขอให้พี่อ๋อมเดินทางเอ่ออย่างมีสันติสุขแล้วก็ หลับให้สบายนะคะมินก็ถือว่าในฐานะน้องสาวคนหนึ่งก็มาส่งพี่ชาย
โอเคค่ะมิน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมินนะคะ
ถ่ายรูปไหม
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปทุกคน
ขอตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม ไม่มินก็มีค่ะ สามหนึ่งสองสาม
เดินหน้านิดนึงนะตรงกลางหน่อยจ้า
กล้องนี้นะคะพี่เมย์
มีก็มีจ้า มีขอตรงกลางหน่อยค่ะ มีขอกล้องนี้ค่ะ มินกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง
มินขอกล้องนี้ครั้งค่ะหนึ่งสอง
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมินค่ะ
เข้าด้านนู้นเลยค่ะ ข้างหน้า ข้างหน้าลูกข้างหน้าเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาวันนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนน้องด้วยนะคะ
ด้านนี้ค่ะพี่ พี่หนุ่มสวัสดีค่ะ ครับ โอ้ย
สองสอง
สอง